อบกินส้มตำนะ คนชอบกินส้มตำดีไหมอะดีสิส้มตำกินแล้วมันไม่อ้วน อร่อย จะเผ็ดน้อยเผ็ดมากแล้วแต่ใส่พริกเยอะพริกน้อยจะใส่พริกมากพริกน้อยแล้วแต่เราดังนั้นกินส้มตำไม่เผ็ดก็ได้จะได้ไม่ต้องท้องเสียก็แล้วแต่เพราะบางคนกินเผ็ดแล้วท้องเสีย อันนั้นก็ว่ากันไปแต่บางคนกินส้มตำแล้วไม่เคี้ยว กินส้มตำแล้วไม่เคี้ยว มีมีไหมมีคือเวลาเขาเอาไอ้ตัวขูดเส้นน่ะมันมีทั้งเส้นหนาเส้นบางใช่ไหมบางทีก็เส้นละเอียดเขาบอกว่า คนที่ทำขูดเส้นส้มตำมะละกอดิบเนี่ยขูดเส้นส้มตำเป็นเส้นละเอียดอ่ะบางคนกินแบบไม่เคี้ยวกลืนลงไปเลย ทีนี้มันมีปัญหานะคะในโลกโซเชียลเนี่ยได้เผยแพร่เรื่องราวออกมาค่ะโดยเมื่อวานนี้ นายแพทย์จิรัตน์จิรธรรมโอภาส แพทย์ผู้ชำนาญการแผนกศัลยกรรมโรงพยาบาลหาดใหญ่ โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ของตนเองบอกว่า มันมีเคสแปลกๆมาให้หมอรักษา เป็นเคสของคนกินส้มตำแล้วไม่เคี้ยว คนกินส้มตำแล้วไม่เคี้ยว เอาเข้าปากแล้วกลืนเลย และปรากฏว่ามันไปรวมอยู่ข้างในไง ไปรวมเป็นก้อนอยู่ในท้องอ่ะ เส้นส้มตำที่ที่มันไม่ไม่ไม่เคี้ยวแล้วกลืนลงไปมันไปอยู่ในท้องรวมกันกลายเป็นก้อน นั่นล่ะค่ะ งานนี้คนที่กินส้มตำไม่เคี้ยวเป็นผู้หญิง อายุหกสิบปี นางปวดท้องมากแล้วไปหาหมอ นางคิดว่าคงเป็นนิ่วในตับหรืออะไรก็ตามแต่หรือเป็นนิ่วอะไรสักอย่างหนึ่ง ทีนี้หมอจิรัตน์เนี่ยบอกว่าคนไข้คนนี้เป็นหญิงวัยหกสิบปี หญิงคนนี้เคยมีประวัติผ่าตัดมาก่อน เคยเป็นนิ่วในตับมาก่อน แล้วก็ได้ทำการผ่าตัดโดยการผ่าตัดนิ่วออกไปหมดแล้ว ดังนั้นโอกาสที่เธอจะเป็นนิ่วในตับหรือเป็นอะไรอีกเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้น หมอจิรัตน์บอกว่าเธอปวดท้องไม่น่าจะเป็นนิ่ว หรือว่าเกิดลำไส้อุดตันหรืออย่างไรก็แล้วแต่จะสันนิษฐานปรากฏว่าไปเอ็กซเรย์ด้วยคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ซี ที สแกนนะคะไปเจอสิ่งแปลกปลอมอยู่ในลำไส้เล็ก เป็นลำไส้เล็กอยู่ในส่วนท้ายกำลังจะไปลำไส้ใหญ่ และมันก็ค้างอยู่แบบนั้นแหละค่ะลำไส้เล็กจะไปลำไส้ใหญ่ถ้าออกลำไส้ใหญ่ก็นะคะเรียบร้อยเนี่ยออก ออกรูทวารถ่ายหนักอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันค้างลำไส้เล็กจะไปลำไส้ใหญ่มันค้างแบบนั้นมันปวดแบบนั้นนั่นแหละนะคะ เรื่องนี้คุณหมอบอกว่าส่องกล้องเข้าไปเจาะรูเล็กๆดู นะคะ ก็บอกว่า ส่องกล้องเข้าไปลำไส้ของเธอบวม มีส่วนที่บวมแล้วก็มีส่วนที่แฟบ จุดที่บวมกับจุดที่แฟบเป็นจุดที่มี มีก้อนแข็งๆกลมๆขนาดเท่าไข่ไก่อยู่ตรงนั้น ตอนแรกหมอก็ไม่รู้ว่าก้อนกลมๆคืออะไร ก็พยายามเนี่ยแหละค่ะสแกนหรืออะไรของเขาดูเนี่ย สุดท้ายแล้วนะคะมีการเปิดแผลประมาณสองเซนที่ท้องด้านซ้าย แล้วก็ส่องกล้องดูโอ้โห ก้อนแข็งๆคล้ายกับก้อนนิ่ว ผ่าตัดออกมาเอาก้อนกลมๆดึงออกมาเป็นขนาดเท่ากับไข่ไก่ นะ ดึงออกมาแล้วก็มาดูปรากฏว่าไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยนะคะ มันเป็นเหมือนกับอาหาร เป็นเหมือนกับอาหารก็เลยถามคนไข้ว่าชอบกินอาหารอะไรคนไข้บอกกินส้มตำ แล้วแบบกลืนก็คือเคี้ยวแป๊บเดียวแล้วกลืนเคี้ยวแป๊บเดียวแล้วกลืนก็คือเคี้ยวไม่ละเอียด เริ่มปวดท้องมาแล้ว สองสาม วัน ไม่ถ่ายไม่ผายลม มันอืดในท้องคลื่นไส้อาเจียน หมอก็เลยบอกว่าหมอรู้แล้ว ก้อนกลมๆสุดท้ายหมอเขาผ่าออกมาแล้วดึงก้อนออกมานะขนาดเท่าไข่ไก่เป็นก้อนกลมๆเท่าไข่ไก่ แต่มองไปแล้วเนี่ยไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยมันมันล้วนแล้วแต่นัวเนียไปด้วยเหมือนกับเป็นอาหารบางอย่าง ถึงได้รู้ว่าเป็นส้มตำที่เคี้ยวไม่ละเอียดหรือว่าเข้าปากแล้วก็กลืนเนี่ยนะเคี้ยวแป๊บเดียวแล้วกลืนเคี้ยวแป๊บเดียวแล้วกลืนมันมารวมตัวกันเป็นก้อนเหมือนกับก้อนขนาดเท่าไข่ไก่และดึงออกมาแล้วนะคะ นี่คือการกินอาหารเคี้ยวไม่ละเอียดถือว่า ระบบการย่อยเกิดปัญหาแบบนี้ได้อย่างแน่นอน คุณหมอจิรัตน์บอกว่า ร่างกายมนุษย์ไม่ได้มีโครงสร้างของการย่อยอาหารโดยไม่เคี้ยว ดังนั้นกลไกการเคี้ยวมันคือกลไกการย่อยอาหารของมนุษย์อย่างถูกต้อง ขอให้เคี้ยวละเอียดแล้วค่อยกลืนเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดถ้าเคี้ยวอาหารอะไรก็ตามแต่แป๊บเดียวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาอุดตันตามลำไส้ทางเดินอาหารต่างๆเหล่านี้มันสามารถเกิดขึ้นได้ คุณหมอบอกว่าคนเราต้องฝึกนิสัยการเคี้ยวให้ละเอียดเป็นนิสัย ถ้าเคี้ยวละเอียดและกลืนลงไปมันจะดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะคะค่ะเนี่ยแหละค่ะ ก็อันนี้นะผู้ป่วยชื่อว่านางสมพรประดับจันทร์อายุหกสิบปีนะคะก่อนเธอหาหมออาเจียนสี่ซาห้าครั้งกินยาแก้ปวดก็ไม่หายปวดท้องไม่ตดไม่ผายลมไม่อืดเลยต้องมาหาหมอมันอืดพอส่องดูแล้วข้างในเป็นก้อนผ่าออกมาแล้วเป็นก้อนขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่สรุปแล้วเป็นเส้นส้มตำกองนัวเนียอยู่รวมกันในช่องลำไส้เล็กที่จะไปลำไส้ใหญ่นะคะอันนี้ก็พักรักษาตัวโรงพยาบาลสิบห้าวันแล้วค่อยกลับบ้านเสร็จแล้วก็ให้มาตรวจมาดูอีกทีหนึ่งว่ายังเป็นอีกไหมประมาณแบบนั้นนั่นแหละค่ะนะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวของอาหารการกินนะคะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะอันนี้ค่ะ